การประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการประเมินระดับคุณภาพ การปฏิบัติของสถานศึกษาใน ห้า ด้าน สิบเจ็ด องค์ประกอบ หกสิบสอง ตัวบ่งชี้ ซึ่งระบุในเครื่องมือประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มี สี่ องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง นโยบาย สอง วิชาการ สาม งบประมาณ และ สี่ บริหารทั่วไป ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มี สี่ องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ สี่ การวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มี สาม องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สอง กิจกรรมนักเรียน และ สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา มีสององค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ สอง การติดตามและขยายผล ด้านที่ห้า ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ มีสี่องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง สถานศึกษา สอง ผู้บริหารสถานศึกษา สาม บุคลากรของสถานศึกษา และ สี่ ผู้เรียน